สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2567 ครับสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนะที่ได้มีการประกาศออกไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูทางสหภาพยุโรปกันก่อนนะครับเมื่อวานนี้ ทางยุโรปนะครับประกาศออกมาว่าตัวเลข CPI หรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังคงออกมาอยู่ในระดับ 2.4% เท่ากับครั้งก่อนแล้วก็คาดการณ์นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ผิดคาดแล้วก็ออกมาในถือว่าดีนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อไม่เพิ่มขึ้นนะถึงแม้ว่าราคาน้ำมันในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นก็ตามนะครับแปลว่ามาตรการ ทางการเงินของ ECB ที่ออกมาเนี่ยก็คือการปรับอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงค่อนข้างได้ผลนะครับที่จะกดดันตัวเลขเงินเฟ้อให้มันเข้าใกล้เป้าหมาย 2% ไปทุกทีนะครับอันนี้ก็ถือว่าต้องน่าติดตามนะครับว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่เพิ่มแบบนี้ ECB จะเป็นธนาคารแรกๆของธนาคารใหญ่ๆนะที่เริ่มลดอัตราดอกเบี้ยได้หรือยังนะครับถ้าเกิดว่าลดแล้วเนี่ยสกุลเงินยูโรเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวอ่อนค่าลงได้ในระยะสั้นๆนะครับส่วนทางฝั่งสหรัฐนะครับเมื่อวานนี้ตัวเลขรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก CB เนี่ยออกมาค่อนข้างแย่เลยนะครับคาดการณ์เอาไว้ว่าจะออกมาอยู่ที่ 104 ว่าจะออกมาดีขึ้นนะแต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยก็ออกมาแย่ลงกว่าเดิมนะครับอยู่ที่ 97 นะครับก็เลยส่งผลให้ US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงต้องใช้คำว่าแค่ระยะสั้นๆนะครับแต่ว่าที่ส่งผลจริงๆเนี่ยก็คือราคาทองคำนะเมื่อวานนี้ <coughs> ที่ปรับตัวร่วงลงนั่นเองครับส่วนในวันนี้นะครับข่าวเยอะมากๆนะครับพี่ๆนักลงทุนอาจจะต้องระมัดระวังความเสี่ยงแล้วก็บริหารจัดการเงินทุนกันให้ดีๆนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงเวลา 1:15 น.เป็นต้นไปนะครับจะมีการประกาศตัวเลข ADP Non farm <coughs> นะครับหรือว่าการเปลี่ยนแปลงการจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก ADP นะครับคาดการณ์เอาไว้ว่าตัวเลขจะออกมาลดลงเช่นกันถ้าเกิดว่าในวันนี้ตัวเลขออกมาลดลงนะครับมีโอกาสที่ สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวอ่อนค่าราคาทองคำที่เมื่อวานนี้โดนเทขายลงมาอย่างหนักเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะฮะแล้วก็ช่วง 20:45 น.มีตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตนะครับหรือว่าตัวเลข PMI นั่นเองคาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับแล้วก็ ช่วง 3 ทุ่มนะครับจะเป็นดัชนีภาคการผลิต PMI เหมือนกันนะครับจากสถาบัน ISM อันนี้คาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับต้องบอกว่าคาดการณ์ออกมาแย่ลงทั้งหมดเลยรวมถึงตัวเลขจากภาคตลาดแรงงานอย่างตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ด้วยนะครับวันนี้ ADP Non farm เนี่ยโอเคคาดการณ์ออกมาว่าแย่ลงนะครับ PMI ออกมาแย่ลงถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยอาจจะเป็นอีกใจนะครับที่ผลักดันให้ราคาทองคำที่โดนเทขายที่ผมบอกไปนะครับสามารถดันขึ้นได้นะก็ต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าในช่วงตีหนึ่งของวันพฤหัสนะครับหรือว่าพรุ่งนี้นั่นเองนะครับก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่ง คาดการณ์เอาไว้นะครับว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 5.50% คือเราต้องบอกก่อนว่าการคงอัตราดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยทุกคนทราบอยู่แล้วแหละว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยแต่สิ่งที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะครับหรือมันอาจจะส่งผลต่อความผันผวนของตลาดที่เรากำลังเทรดเนี่ยก็คือในช่วงของการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนของคณะกรรมการ FOMC นะครับโดยเฉพาะคุณเจอโรมโพเวลว่า ช่วงตี 1:30เป็นต้นไปนะครับเขาจะส่งสัญญาณอย่างไรนะครับกับนโยบายการเงินในอนาคตนะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยมันยังไม่ลดแต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยที่ทองคำมันขึ้นมาเยอะๆนอกจากปัจจัยในเรื่องของสงครามแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของการที่นักลงทุนเองเนี่ยมองเอาไว้นะครับว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้วเพราะว่ามันอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเกินไปนะครับแล้วก็เศรษฐกิจมันโตได้ช้านะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันไม่ลดนะครับแล้วก็คุณโพเวลเองก็บอกว่านโยบายการเงินโดยการใช้อัตราดอกเบี้ยแบบรัดกุมหรือว่าใช้อัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเนี่ยมันเป็นหนึ่งในวิธีการหลักเลยที่จะกดดันให้ตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยมันปรับตัวลดลงได้อันนี้ก็ต้องติดตามนะถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณว่า ยังไม่ลดนะครับยังขอใช้อัตราดอกเบี้ยแบบนี้อยู่อีกสักพักหนึ่งเลยยังไม่มีกำหนดตรงนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวร่วงลงได้ในช่วงดึกของวันนี้นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข่าวในตารางนะส่วน ข่าวส่วนในทางเทคนิคนะครับราคาทองคำนะครับเช้านี้ก็ยังคงไม่ฟื้นตัวจากการโดนเทขายนะครับยังคงปรับตัวร่วงลงอยู่เรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตให้แนวรับไว้ที่ 2,262 นะครับถ้าเกิดว่า วันนี้นะครับเช้านี้สามารถ หลุดกรอบตรงนี้ไปได้นะครับอาจจะมีการซึมลงเรื่อยๆซึมลงเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาทองคำนะแนวรับจะอยู่ที่ 2,262 นะครับเป็นจุดแรกส่วนจุดถัดมานะครับถ้าเกิดว่าทะลุลงไปได้ก็จะอยู่ที่ 2,223 นะครับแต่ว่าอาจจะยากหน่อยนะส่วนแนวต้านนะฮะจะเป็นจุดที่เบรกลงมานะครับ2จุดเมื่อวานนี้ก็คือ 2,305 กับ 2,331.8 นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามองช็อตนี้ก่อนนะครับช็อตของการประกาศ ADP Non Farm กับอัตราดอกเบี้ยนะส่วน Non Farm Payroll เนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแนวรับแนวต้านสำหรับราคาทองคำนะส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเป็นดัชนี Dowjones นะครับก็ ยังคงฟอร์มตัวอยู่นะครับล่าสุดเนี่ยยังพักไม่ถึง 50% ของสวิงที่หลุดลงมาแต่วันนี้ถ้าเกิดว่าเฟดไม่ขึ้นดอกนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณ ที่จะลดดอกในอนาคต สินทรัพย์เสี่ยงเหล่านี้มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าส่งสัญญาณว่า จะปรับขึ้นอาจจะใช้อัตราดอกเบี้ยระดับสูงไปอีกนานหรือยังไม่มีแนวโน้มในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับตรงนี้ก็อาจจะส่งผลให้ราคาของ Dowjones เนี่ยปรับตัวร่วงลงได้อาจจะพักไม่ถึง 50 หรือ 61.8% แล้วนะครับแล้วถ้าปรับตัวร่วงลงได้จริงๆเนี่ยเป้าหมายแรกเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 36,272 นะครับถ้าเกิดว่าปรับตัวขึ้นนะครับพักตัวต่อเนี่ยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 36,616 ถึง 38,948 สำหรับดัชนี Dowjones นั่นเองนะแล้วก็ปิดท้ายกันที่ราคาทองคำอย่างเบรนท์ราคาน้ำมันอย่างเบรนท์นะครับ ก็เมื่อวานนี้ลงมาทดสอบเส้น trend line นะครับแล้วก็ยังไม่ดีดขึ้นเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มตัวคล้ายๆกับ Head and Shoulder ด้วยนะครับมีโอกาสนะครับที่จะลงมาทดสอบแนวรับได้ แต่ว่าอาจจะวิ่งไม่เต็ม pattern Head and Shoulder เท่าไหร่นะครับนะก็อาจจะมีโอกาสลงมาทดสอบที่ 82.720 ได้สำหรับ Brent นั่นเองนะครับส่วนแนวต้านนะครับก็ขออนุญาตให้ไว้เป็น high เดิมในส่วนนี้นะครับ 88.535 นะครับโอเคครับยังไงราคาเนี่ยน่าจะค่อนข้างผันผวนในช่วงตั้งแต่ค่ำวันนี้จนถึงช่วงพรุ่งนี้เลยยังไงก็ต้อง Money Management กันให้ดีนะครับแล้วก็ ขอทุกคนโชคดีมีกำไรในวันนี้ขอบคุณครับ